สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมเช่นเคยครับTANET UBPATAM ครับ วันนี้ก็นำท่านมาพบกับเจ้าโคมัสุ PC 200 รุ่น 5 นะฮะ โคมัสุ PC 200 รุ่น 5 มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 6 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบชาร์จด้วยแก๊ส cooler นะฮะ140 แรงม้าครับที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ ใบ track ใหญ่ๆครับใบ track 80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2 บุ้งกี 0.6 นะฮะ ในตำนานนะฮะ control สั้นครับไม่ใช่ control ยาวนะฮะเปิดฝากระโปรงทำงานเลยครับ แต่เปลี่ยนเป็นคันเร่งมือครับไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้าแล้วฮะโอ้ยังทำงานได้ดีครับ สภาพโดยรวมสวยนะฮะ เครื่องไม่มีโหลดเลยครับ กับงานขุดลอกผักตบนะฮะดึงผักตบเข้ามาครับ ลอกสระครับ เอาผักตบขึ้นครับ ตกลอกนี่ขึ้นมาหมดเลยใช่ปะ ต้องเอาขึ้นหมดเลย มันไม่มีรูระบายนะฮะ น้ำไหลช้าครับ โอ้ผักตบไม่น้อยเลยฮะ